Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาแกะกล่องสุ่ม Zoo กันนะ น่ารักมากคือเราอยากได้ Zoo มันนานมากนานแบบนาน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 อยากได้ Zoo แบบมานานจริง ๆนะคะ คือวันนี้ก็คือมาแล้ว นี่ น่ารักมากอะ นี่นะคะ Zoo ก็จะเป็นแบบนอนนะคะ นี่จะมีแบบนี้เลย จะมีประมาณ 7 แบบนะคะ รวม secret ด้วยนะ คืออยากได้ทุกตัวแหละทุกคนแต่ไม่อยากได้ตัวนี้ Secret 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 หรือไม่ก็ตัวที่อยากได้ การ์ดมันอยู่ข้างบนไหมอ่ะ เอ้ยอันนี้มันแกะยากอ่ะ เอ้ยการ์ดไม่อยู่ข้างบน อุ้ยการ์ดติดการ์ดติดการ์ดติด อุ้ยสีกระดิ่งน่ารักอ่ะ อุ้ยทุกคนตื่นเต้น โอ้ โอ้ย ได้ตัวนี้ แต่น้องก็น่ารัก อ่ะมาซูมมาข้างล่าง เดี๋ยวตัวนี้ น่ารักมาก อันนี้เป็นกระดิ่ง อุ้ยตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เพิ่งรู้ทุกคน ตัวนี้เป็นแม่เหล็กอะ แม่เหล็ก อุ้ยดูหน้าน้องสิ น่ารักมากอะ แต่คือเราไม่ได้ชอบขนน้องอะทุกคน อุ้ยแต่การน้องน่ารักมากอะ ทางโน้นน่ารักมากอะ สู้ จบคลิปไปแล้วนะคะ แต่น้องก็น่ารัก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และกดหัวใจให้ด้วยนะ หัวใจตัวนี้แบบนี้ที่มันเป็นสีแดงนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย